ยากแบบยากสุดๆอ่ะเนี่ยดูดิผมจะจับปล่อยแม่งยังไม่ได้เลย ภาค3ง่ายเล่นง่ายกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็ มา เฮ้ยอย่าโยนใส่ปราสาทนะเว้ยอุลตร้าแมนไม่ชอบนะ โอเคเฮ้ยไม่ใช่ปราสาทกูตกใจหมดเลยอ่ะใช้อะไรดีทุกคนสเปเซียมไหมเอานี้ดีกว่า ยาทาสุกิ <laughs> อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะกงจักรอะไรสักอย่างนะครับ ก่อนจะเข้ามาดูในคลิปผมนะครับทุกๆคนทุกๆท่านขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับผมขอให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กด Subscribe คลิปผมด้วยนะครับผมกดติดตามกดไลค์ให้ทุกคลิปหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมขอแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ กราบสวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Ultraman Fighting Evolution 2 นะครับผมเป็นเกม Ultraman นะครับผมต่อสู้นะครับแนว arcade ครับผมแต่ว่าวันนี้ผมจะมาเล่นเนื้อเรื่องนะครับผมก็ตัวเกมตัวนี้เนี่ยผมค่อนข้างชอบมากกว่าภาค 3 นะเพราะว่าเกมนี้เขาเน้นที่อุลตร้าแมนโชวะนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับเด็กแว้นเยอะมากนะครับเดี๋ยวสักวันกูจะควักปืนมายิงนะครับผมพูดเล่นนะครับพูดเล่นนะครับก็นะครับก็จะมีเนื้อเรื่องอยู่3 part นะครับผมแต่รู้สึกว่าเนื้อเรื่องที่3ค่อนข้างจะยาวกว่าเนื้อเรื่อง1กับ2นะครับผมก็จะมาเล่นเนื้อเรื่องที่1กันเลยนะครับผมอันนี้คือเพิ่งโหลดเสร็จแตกไฟล์เสร็จเพิ่งเข้ามาเล่นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
太古よりジョンスン島に生息していた巨大怪獣ゴモラ。
ต่อมานี่ครับเนื้อเรื่อง part ที่1นะครับผมจะเล่นเป็น part ๆไปนะครับเล่นไม่จบหมดทุกอันนะครับผมต้องแบ่ง part นะครับผม
ゴモラは万国博古代館に出品されるために
ดูนะครับ
UND 麻酔団を抜かれ、
ก็ หน่วยวิทยาเนี่ยเขาก็ได้ขนเจ้าสัตว์ประหลาดที่ชื่อว่าโกโมล่านะครับผม
科学特捜隊の手によって大阪へ空輸されてきた。
ขนไปเมื่อผมจำไม่ได้นะว่าเขาจะขนไปทำลายหรือว่าขนไปทำอะไรนะครับแต่ระหว่างที่ขนเจ้าสัตว์ประหลาดตัวเนี้ย
しかしゴモラは突然目覚め、麻酔が切れたゴモラは暴れ出し、
ก็เกิดข้อผิดพลาดนะครับผมไอ้สัตว์ประหลาดเนี่ยมันดันตื่นนะครับ
輸送は不可能と判断した科特隊は
เนี่ยครับทำให้เครื่องบินหน่วยวิทยาตกนะครับ
ネットを切り離した。
ตกแล้วก็แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนเป็นพระเอกแปลงร่างอุลตร้าแมนมั้ง
2000 メートルの高さから落下したゴモラ。
จำไม่ผิดนะครับ
だがゴモラには傷一つつかなかったのである。
โอ้โห คือยานหล่นกระแทกกับพื้นขนาดนี้มันต้องพังแล้วไงท่านผู้ชมนี่แม่งดันไม่พังเนี่ยมาแล้วครับพระเอกของเราอุลตร้าแมนนะครับผม มาแล้ว นี่
歩き出したゴモラの進行方向には一機のビートルが不時着している。急な不時着の衝撃で
คือภารกิจของเรานะครับในตอนนี้ก็คือ ปกป้องปราสาทนะครับผม
機能に異常をきたしているようだ。
ไม่ใช่ปราสาทกูพูดอะไรของกูวะ ผมเคยเห็นมันมี
このままではビートルが危ない。
สองช่วงนะครับช่วงแรกคือให้เราสู้กันที่นี่ครับช่วงที่2คือสู้กันที่ปราสาทโอซาก้านะครับ นี่อุลตรมงครับอุลตรมง <laughs> มา นี่ครับสับครับสับครับแล้วก็ยกครับผมนี่ part ในช่วงแรกเราต้องปกป้องยานอวกาศให้ยานมันติดก่อนนะครับ โอ้โห มันบล็อกว่ะทุกคนโอ้โห ยานว่าอะไรจะติดเนี่ย โอ้ มาเหวี่ยงมาทางนี้โอเค อะ
ビートルはなんとか機能を復活し、
ยานติดแล้วครับทุกคน นี่ครับยานติดแล้วคือมันโดนกระแทกใน
空へと飛び立つ。
cutscene โดนกระแทกกับพื้นขนาดนั้นไม่ระเบิดเหรอวะ
ミッション成功。
ตอนนี้เราก็สู้ให้เต็มที่เลยครับมากูอย่างชอบเลยว่ะ สู้ให้เต็มที่โอ้แล้วเกจพลังเกจสีแดงของสัตว์ประหลาดนี่รีใหม่ด้วยโอ้โหแม่งเกมนี้ค่อนข้างยากนะครับ ยากแบบยากสุดๆอ่ะเนี่ยดูดิผมจะจับปล่อยแม่งยังไม่ได้เลย ภาค3ง่ายเล่นง่ายกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็อันนี้ผมถือว่ายากเพราะว่ามันเป็นอะไรไม่รู้ช่วงนั้นก็พัฒนาเกม ไอ้มาโหลดเสร็จก็คือเอามาอัดเลยนะครับผมโหลดเสร็จแตกไฟล์เสร็จเอามาเล่นให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับนี่อุลตร้ามงครับ นี่ไงโดนไปทีนึง ชาร์จก่อนไม่ชาร์จอ่ะ
ミッション成功。
เอ้าอะไรวะไม่ชาร์จพลังวะใช้พลังนะครับ นี่ครับหลังจากที่อุลตร้าแมนทำความเสียหายกับเจ้าโกโมล่าจนบาดเจ็บนะครับเจ้าโกโมล่าก็ได้ทำการมุดดินใต้ดินนะครับผมเพื่อหนีไปสถานที่แห่งหนึ่งนะครับผม
ウルトラマンの攻撃によって手傷を負ったゴモラは地底へと潜ってしまった。その後数日間、逃走したゴモラの行方はわからず、
ซึ่งสถานที่ที่โกโมล่าเล็งไว้นั้น
大阪の街は
ก็คือปราสาทโอซาก้านั่นเองนะครับผม
不穏な空気に包まれた。
ซึ่งปราสาทโอซาก้าณตอนนี้ นี่ครับก็มีเหล่า
大阪の象徴である大阪城。
เนี่ยปราสาทโอซาก้าก็มีประชาชนมากมายมาเข้ามาท่องเที่ยวและเด็กจากโรงเรียนมาทัศนศึกษานะครับแต่ทว่าก็ถูกลุกลานโดยเจ้าโกโมล่านะครับผม
行方をくらましていたゴモラが突如出現し、逃げる人々と迎え撃つ自衛隊とで近辺はパニックに陥っていた。
ทางญี่ปุ่นก็ได้ส่งกองทัพกองกำลังทหารมาปกป้องนะครับมาปราบปรามเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้นะครับ
野生の本能か、
แต่รู้สึกว่าอาวุธที่กองกำลังญี่ปุ่นส่งมาทำลายมันเนี่ยทำอะไรมันไม่ได้เลยแม้แต่แผลเดียวครับ
ゴモラは自分よりも大きな大阪城を攻撃せんと狙いをつけた。
มีคนคนเดียวที่จะหยุดมันได้นะครับผมนี่ครับ เขามาแล้วครับผมรู้สึกว่าพระเอกที่แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนเนี่ยชื่อฮายาตะมั้ง นะครับ
ゴモラは大阪城を破壊しようと近づいてくる。
นี่ครับภารกิจของเราก็คือปกป้องปราสาทนะครับผมอย่าให้ปราสาทเสียหายเลยนะครับ
止められんのは
จงปกป้องปราสาทนะ
ウルトラマンしかいない。
อุลตร้าแมนนะครับ โอเคก็เงื่อนไขง่ายนะครับผมมีกองกำลังช่วยยิงด้วยนะครับผมนี่ครับรถถังคอยยิงเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ครับ นี่ครับโยนมันไปไกลๆเลยครับ มาอย่าเข้าใกล้ปราสาทนะเว้ย อย่าเข้าใกล้ปราสาทกูบอกว่าอย่าเข้า <laughs> ขอจับอ๋อบังอาจมาก บังอาจมาก มา เฮ้ยอย่าโยนใส่ปราสาทนะเว้ยอุลตร้าแมนไม่ชอบนะ โอเค เฮ้ยบล็อกว่ะทุกคน บล็อกกับมึง เฮ้ยอย่าบล็อกอย่าบล็อกเด้เฮ้ยไม่ใช่ปราสาทกูตกใจหมดเลยอ่ะใช้อะไรดีทุกคนสเปเซียมไหมเอานี้ดีกว่า ยาทาสุกิ <laughs> อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะกงจักรอะไรสักอย่างนะครับ มากูถีบอะตอนเนี้ยถีบหมดไม่สนลูกใครนะครับ โอ้ยโอ้โห ถอยก่อนครับ มาดิ มาจับทุ่ม โอเค อันนี้น่าจะใช้ลำแสงสเปเซียมได้ละ นี่ครับชาร์จก่อนชาร์จก่อนใช้ลำแสงสเปเซียมนะครับผม เฮ้ยโอ้ยขอโทษทุกคนอาจจะ slow frame rate ตกนิดนึงนะครับโอ้โห เฮ้ยอย่าเอาเขาขีดดิ เมื่อไหร่กูจะชนะเนี่ย เก่งนักเหรอวะ คือถ้าเวลาไอ้ภาคนี้มันจะถ้าเวลามันใกล้หมดเนี่ยหัวตรงไฟหน้าอกเราจะกระพริบนะครับเลือดต่ำเลือดน้อยก็ไม่กระพริบนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะรายละเอียดตรงนี้ค่อนข้างที่จะ ก็โอเคนะครับเวลาเนี่ยเวลาใกล้หมดละถ้าประมาณ40มั้ง40 30เนี่ยแม่งก็จะนี่ละ มาสเปเซียมครับ ตายสมึงโกโมล่าบึมต้องขออภัยนะครับผมถ้า frame rate มันตกหรือ slow หน่วงๆนะครับต้องขออภัยจริงๆครับ
ウルトラマンの手によってゴムラは倒され、
แต่ผมก็จะเล่นต่อไปนะครับชอบครับผมอุลตร้าแมนยุคโชวะ
大阪には再び平和が戻る。
นี่ครับเด็กๆก็ดีใจเอ้ยอุลตร้าแมนช่วยโลกไว้ อุลตร้าแมนก็ไปแล้วผมแม่งตัวอย่างล่ำอ่ะ
ありがとう、ウルトラマン。
<laughs> คือโมเดลเกมในภาคนี้ผมรู้สึกว่าอุลตร้าแมนแม่งล่ำทุกตัวเลย นี่นะครับผม
ウルトラマンファイティングエボリューション2。
ก็จบ part ของอุลตร้าแมนไปแล้วนะครับผมก็เดี๋ยว part หน้าผมจะเล่น part ที่2นะน่าจะเป็นอุลตร้าแมนเซเว่นเจอกับหุ่นยนต์ยักษ์คิงโจนะครับผมส่วน part 3ก็จะเป็นภัยวิบัติ จาก monster ต่างๆนะครับอันนี้น่าจะเล่นยาวเลยนะครับผม นี่น่าจะ part 3น่าจะยาวกว่าเพื่อนนะครับ part 2นี่เป็นอุลตร้าแมนเซเว่นนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับถ้าหากท่านผู้ชมชอบใจก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ